ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ที่ผมห่างหายไป2วันเอ้ยหลายวันเลยนะท่านผู้ชม วันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมาทำชดเชย วันนี้จะให้ดูทั้งหมด3คลิปเลย แต่ไม่รู้ว่าจะ3คลิปหรือเปล่านะครับ เดี๋ยว challenge วันนี้เราจะไปทำก็คือ ที่เราจะไปทำก็คือหาสถานที่ลับใน Brookhaven นะครับ ที่แรกเลยเนาะนี่ ตรงนี้นะครับ ให้ทุกคนเนี่ยลองลงมาในสระน้ำตรงจุดเกิดนะครับปึ๊บค่อยๆลงมาเนาะ อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ปึ๊บวันนี้จะไม่ใส่เพลงนะครับ จะได้แบบ อันนี้เลยเนาะโอ้โอ้โอ้ท่านผู้ชมมันอาจจะแบบบักๆหน่อยได้นะ อาจจะต้องปรับตัวเล็กหน่อยนะครับท่านผู้ชม โอเคแล้วเราก็ปึ๊บนี่ไงท่านผู้ชม ตอนนี้นะครับผมเข้ามาแล้วเนาะมันก็จะแบบ เนี่ย มันโอ้ค้างนิดหน่อยนะครับเนี่ย มันก็จะแบบเนี้ย เราจะต้องปรับตัวเล็กนะครับท่านผู้ชม เพราะว่ามันจะมองไม่เห็นเนาะนี่ แล้วทีนี้ใช่ไหมท่านผู้ชม มันมีอะไรผิดปกติเนาะ นี่นะท่านผู้ชม มันเดินมาตรงนี้ได้ นี่มันจะเป็นทางเชื่อมครับ จะเป็นเหมือนห้องคุกหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เพิ่มความเร็วเนาะไป ขึ้นไปข้างบนเนาะก็จะเป็นกำแพงที่สามารถทะลุได้ครับ แต่ว่ามันจะมีหนึ่งนะ ก็คือเป็นความลับแบบ Oh my god ทุกคนอาจจะรู้แล้วเนาะ แต่ผมอาจจะยังไม่รู้อ่ะ แล้วก็เนี่ยมาสีขาวๆตรงนี้แล้วก็ขึ้นนะครับ แล้วก็ปุ๊บโผล่ที่ธนาคาร เอาซะหน่อย เอาซะหน่อย ซะหน่อยเนาะซะหน่อยซะหน่อยครับท่านผู้ชม แป๊บเดียวเนาะ หน่อย ซะหน่อยเนาะวิธีการออกก็ออกอย่างเงี้ยครับ แล้วก็หนีเนาะไป นี่นะครับ โอ้อาจจะบักค้างๆหน่อยเนาะ นี่ผมออกมาแล้วครับ ต่อไปอันนี้ไม่ใช่สถานที่ลับครับท่านผู้ชม มันเป็นแบบ เขาเรียกว่า เล็บวูเบอรีนอะท่านผู้ชมเคยเห็นไหม วูเบอรีนที่อุ้ยมันจะเป็นเล็บสีทองอะครับท่านผู้ชมขอขี่ม้าแล้วกันม้ามันขี่ไวให้ทุกคนเนี่ยไปที่ทะเลเนาะ ให้ท่านผู้ชมไปที่ทะเลนะครับ อันนี้ไม่ใช่ทะเลเนาะอันนี้เขาเรียกว่าสระว่ายน้ำ <laughs> ใครเนี่ยใครมาจอดตรงนี้ข้ามเลย ไปครับท่านผู้ชม ให้มาที่ทะเลนะครับ เดินไปเรื่อยๆเลยเนาะ ตอนนี้เนาะใกล้ถึงแล้วครับ นี่เนาะทุกคนเห็นไอ้ตรงที่มันจะเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรน้ำพุตรงนั้นไหมครับ ไม่ใช่น้ำพุสิเขาเรียกว่าน้ำตกนี่นะครับ เราให้เราเนี่ยขับรถ ขับหรือขับเรือก็ได้ครับ เดินเข้าไป เอ๊ะเหมือนจะไม่มีแล้วนะท่านผู้ชม แต่ว่าถ้าไม่มีใช่ไหม มันมีที่ลับหนึ่งครับท่านผู้ชม อาจจะรู้กันแล้วเนาะมันเป็นแบบ น่ากลัวมากท่านผู้ชมนี่ให้มาที่บ้านหลังนี้นะครับ นี่เนาะแล้วเราก็เข้าไปเลย ปรับตัวใหญ่ก่อน นี่นะครับเราก็เดินเข้าไปและทุกคนเห็นในห้องน้ำนี้ไหมครับ นี่เนาะมันจะมีแบบอะไรสักอย่างนึง ค่อยๆปีนไปเรื่อยๆเนาะ ค่อยๆอันนี้นะครับ นี่จะทะลุขึ้นมาตรงปล่องไฟหรือว่าอะไรสักอย่าง แล้วจะมีตุ๊กตาผีด้วยครับท่านผู้ชมเนี่ย ตัวเล็กก่อนมันจะได้ไปได้เนาะ นี่ท่านผู้ชมมันเป็นตุ๊กตาผีน่ากลัวมาก อุ้ยหลอนนะ มันจะเป็นแบบตุ๊กตาแบบผู้หญิงเนาะโอ้โหโป๊ด้วย เดี๋ยวผมว่าจะวาร์ปเนาะ วาร์ปไปใกล้ๆจุดเกิดเนาะเพราะว่าผมจะไม่อันนี้เนาะ จะไม่ฆ่าตัวตายเนาะโอ้ใครเปิดเพลงอีกแล้วเนาะ ปิดเสียงอันนี้หน่อยละกันเผื่อเขาจะไม่ได้เผื่อท่านผู้ชมอาจจะไม่ได้ยินเสียงผมเนาะผมก็จะปิดไว้เนาะ ปิดเสียง ไปต่อ <coughs> นี่คือเพื่อนๆของเราใช่ปะ อยากมีแฟนชอบหญิงชายคบ <laughs> จีบได้ครับ ไปกัน เดี๋ยวเราจะพาไปหาสถานที่ลับอันนี้ทุกคนอาจจะรู้แล้วใช่ไหมอ่ะ ตรงนี้เนาะมาตรงนี้ปึ๊บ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  แต่ว่ามันซับซ้อนกว่านี้อีกนะ ตรงนี้มันลับแล้วใช่ปะท่านผู้ชมโอ้ มันลับแล้วใช่ไหมท่านผู้ชม นี่เราก็ปุ๊บกระโดดขึ้นไป ชืบแล้วค่อยแบบค่อยๆดูกำแพงตรงนี้นะครับ มันจะมีแบบอะไรทะลุได้เนาะ อะไรสักอย่างที่แบบอาจจะแบบทะลุได้ อยู่ไหนเนาะอยู่ไหนนี่ไงครับท่านผู้ชม ต้องเดินเลาะตรงกำแพงนะครับแล้วก็จะเจอเนาะ เป็นรูปภาพแบบ แล้วก็มีอะไรไม่รู้สักอย่างนึงนะครับ เป็นเหมือนรูปภาพคนอะ แล้วก็มีหลังตู้มีตู้ตรงนี้เนาะ <coughs> เมื่อกี้ผมจามนะครับท่านผู้ชมก็เลย <laughs> แบบว่าต้องตัดคลิปเนาะไป ทุกคนน่าจะเห็นเมื่อกี้แล้วเนาะ แล้วก็มีที่หนึ่งด้วยครับท่านผู้ชม ลับมากน่ากลัว ซึ่งวิธีการทำทุกคนอาจจะรู้แล้วเนาะ เป็นวิธีการทำบ้านผีสิงครับ อย่างแรกให้ไปที่โรงพยาบาล เนี่ยทุกคน นี่นะครับ ให้ขึ้นมาตรงนี้เลย ชึบ เอ้า ปุ๊บ อ่ะ เอ้ย ติด ไปฝั่งนี้แทนเนาะ แล้วเราก็จะปุ๊บ ชึบ ขึ้นไม่ได้เนาะ แล้วก็ปรับตัวใหญ่เลยเนาะ เพราะว่าอันนี้มันไม่มีปรับตัวเล็กเนาะ ไป ว้าว นี่นะครับท่านผู้ชม อย่างแรกนะ ท่านผู้ชมเห็นห้องนี้ปะ เห็นแล้วเนาะ ถ้าเราไปกดตรงนี้เลย ปุ๊บ มันจะมีไฟขึ้นตรงสมุดเนาะ แล้วให้เนี่ยท่านผู้ชมนะคะ ไปสถานที่ที่เรียกว่า เดี๋ยวผมขอวาร์ปนะครับ มันจะได้ง่ายดิ ไปนะครับ ไปนะครับ เรามาที่นี่ ไม่ใช่ผิดที่ ผิดที่ครับท่านผู้ชม ผิดที่อีก ผมขออนุญาตขี่สกูตเตอร์เนาะ ไป ให้มาที่แบบว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะที่แบบเอาไว้ดูรูปอะให้ท่านผู้ชมเปลี่ยนเนาะเนี่ย ใครมันมาเอาเป็นร้านอาหารอะไรไม่รู้เนาะ เป็นบาร์เนาะ อันแรกเลย นี่ แล้วเราก็กดอันนี้หนึ่งครั้งปุ๊บ อันนี้อีกหนึ่งครั้งปุ๊บ แค่นี้เนาะ แล้วก็วาร์ปไปบ้านหลังที่ 5เนาะ สร้างเลย เฮ้ย ทำไมเป็นปกติอ่ะ เฮ้ย ท่านผู้ชม ต้องมีเงื่อนงำแน่เลย โอเค เราก็จะลบเนาะ แล้วเราก็ทำใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะตัดมาตอนที่แบบผมทำเสร็จเนาะ เฮ้ย ทุกคน มันได้แล้วอะ แต่ทำไมปกติมันไม่มีปิดผ้าม่านนะท่านผู้ชม งั้นเดี๋ยวลองเข้าไปดูเนาะ ไป เอา เดี๋ยวนะ ปกติมันจะเป็นบั๊กแบบว่าแบบ ไม่ใช่บั๊กดิ มันจะเป็นแบบกำแพงสีอันเนี้ย เฮ้ย ทำไมมันเป็นอย่างงี้วะ เฮ้ย ทำไมบ้านอยู่ดีๆเป็นบ้านแดงวะ เฮ้ย เอาดีๆ เดี๋ยว การควบคุมก็ไม่มีนะ ก็ไม่มีอะไรอ่ะ มันจะไม่มีอะไร แต่ทำไมเป็นบ้านแดง โอ้ย เผลอไปกดอีก เนี่ย เฮ้ย ลองเข้าไปดูในห้องน้ำมันอาจจะไม่มี ว้าย เฮ้ย เอาดีๆเว้ย ท่านผู้ชมไปดีกว่า ไป หนีเหอะ หนีเหอะ หนี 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 ท่านผู้ชมครับ ผมขออภัยด้วยนะครับ ท่านผู้ชมโดนแกง <laughs> เย้ ท่านผู้ชมโดนหลอกแล้ว เย้ ในที่สุดก็ เขาทำอะไรกันอะ งั้นเดี๋ยวตบท้ายเดี๋ยวผมจะมาอันนี้นะครับ พิมพ์ตามผมนะ เป็นภาษาอังกฤษเนาะ โอ้ อะไรอ่ะ โอ้ย ใครชนเนี่ย F นี่ครับท่านผู้ชม <laughs> ทำไมเป็นอย่างเงี้ย ใครอ่ะ อุ้ย เหมือนน้องเฟิร์นเลยอ่ะ ใครอ่ะ นี่นะครับ คือคนที่ในช่องไฟแอนด์เฟิร์น เฮ้ย อะไรอ่ะ เขาชื่อว่าช่องอะไรอ่ะ ไฟแอนด์เฟิร์นแฟมิลี่เนาะ เอ้ย ไม่รู้จำชื่อช่องเขาไม่ได้นะครับ ตอนนี้ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย เย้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 